สวัสดีครับ วันนี้พามาดูข้าวครับ ข้าวนาหยอด ได้ 1 เดือน 1 เดือนเต็มๆ ก็มีสูงบ้างต่ำบ้างครับ นาหยอดก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวจุดนี้ออก จุดนี้ไม่ออกเนี่ย แหว่งก็มีเนี่ยครับ ข้าว กข 87 กข 87 ครับ พันธุ์นี้ก็ปลูกมา ปีนี้เป็นปีที่ 3 นะครับ ปีที่ 3 เลยครับ สุดโน่นเลย สุดลำห้วยโน่น ประมาณเกือบ 3 ไร่ คืออันนี้เจ้านี้มันฉีดยาคุมเนี่ย มันโดนของเราด้วยเนี่ย ไม่รู้ตายเปล่า โอ้ ฉีดยาแกล้งให้ข้าวเราตายเนี่ย โดนเยอะเลย ทั้งแถบเลย ที่จุดที่ไม่โดนยาเนี่ยก็เขียวอยู่ ครับ ข้าวนาหยอด อายุ 1 เดือน ก็สวยอยู่ครับ 1 เดือนเต็มๆ ครับ วันนี้ก็มาดูข้าวนาหยอด เดี๋ยววันก่อนก็มาฉีดยากำจัดแมลงหนอนกอนะ ฉีดไปแล้วปรากฏว่ามีฝนตกลงมาอีก ก็หยุดไป ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวอีกวันสองวันจะมาฉีดนะ กำจัดเพลี้ย แล้วก็หนอนกอเนาะ ปุ๋ยก็หว่านไปแล้วนะ หว่านด้วยปุ๋ย 20-8-20 ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำงานต่อนะครับ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวข้าวเจริญสูงกว่านี้อีกหน่อยจะมาลงคลิปใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ